IShowSpeed สตรีมเมอร์ดังไลฟ์เที่ยวเมืองไทยกับสไป เอส พี ดี พาชมวัดซิ่งตุ๊กตุ๊กชนกำแพงวัดมวยไทยสุดมัน เป็นอีกหนึ่งคนดังที่แฟนๆชาวไทย ตั้งตารอคอยสำหรับ IShowSpeed สตรีมเมอร์สายเกรียนชื่อดัง ที่มียอดผู้ติดตามบน ยูทูป กว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ได้จัดทัวร์ไลฟ์ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วย ล่าสุด เก้า กันยายน หกสิบเจ็ด ทางสปีดก็ได้ทำการไลฟ์พาเที่ยว โดยเริ่มจากการไปวัดสิตารามมีสไป เอส พี ดี มาคอยต้อนรับได้ลองขี่ช้าง และขับตุกๆ แต่สงสัย จะเป็นมือใหม่ถึงเบรกไม่อยู่ได้ซิ่งตุกๆชนกำแพงวัดอย่างจัง ซึ่งโชคดีที่สปีดไม่ได้รับบาดเจ็บ และเอ่ยปากจะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นโดยชดใช้เงิน ห้าร้อย เหรียญราว สองหมื่น บาท สำหรับเรื่องนี้ทางหลวงพี่ของวัดได้ให้คำแนะนำว่าอาจเป็นเพราะทุกคนไม่ได้ทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดก็เลยอาจเกิดเหตุการณ์นี้ ขึ้นซึ่งทางสปีดก็ได้กล่าวขอโทษเป็นที่เรียบร้อย และพร้อมจะรับผิดชอบให้ทุกอย่าง หลังจากเดินชมวัดเสร็จทางสปีดได้แวะเที่ยวค่ายมวยก่อนบอกว่า อยากลองต่อยมวยดูบ้างทางค่ายก็เลยจัดให้ส่งนักมวยมาช่วยสอนท่าเบสิก บอกเลยว่าสปีดสนุกมากได้ลองออกลีลาหมัดมวยทั้งทีครู่เดียวก็พร้อมลงสนาม แต่เจ้าตัวก็ได้เอ่ยปากแบบคำๆว่าขอเบาๆ เพราะยังไม่อยากตายทำเพื่อนทุกคนแห่เชียร์สุดมันใครที่อยากชมความสนุกแบบนี้ เพิ่มเติมสามารถเข้าชมได้ที่ ยูทูป IShowSpeed ได้เลย